สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะเราต้องดูก่อนว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างนะคะ ดาวที่ย้ายในเดือนมกราคมก็จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวศุกร์นะคะจะมีดาวอยู่4ดวง แล้วก็จะมีดาว2ดวงที่โคจร วิปริตหน่อย ก็มีดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยนะคะจะมีการพักนะคะจะมีการพักและถอยหลัง นะคะถอยหลังกัน ถอยหลังเข้าสู่ราศี ธนูนะคะจากมังกรลงสู่ธนูกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของแต่ละดวงกันไปนะคะ เริ่มต้นนะคะเรามาดูกันก่อนว่าคนลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไร ดาวตนุรักษ์ของเขาเนี่ยอยู่เจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตของเขาเนี่ยนะคะที่ดีทำอะไรเกิดความสำเร็จโดยง่ายเป็นช่วงที่หัวคิดอะไรปลอดโปร่งแล้วก็ ดำเนินชีวิตได้อย่าง สบายๆแล้วก็อุปสรรคอาจจะลดน้อยลงเพราะว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้ดีนะคะ และดาวอาทิตย์ที่อยู่ในราศีธนูที่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะก็เลยโอเคนะคะในระดับหนึ่งแต่เมื่อหลังวันที่ 14 ไป ดาวตนุลักษ์เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยนะคะแต่ก็จะเกิดความเครียดความอึดอัดความกดดันบ้างนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้มีความสุขกายสบายใจมากที่ควรอาจจะมีความวิตกกังวลความ กดดันเก็บกดอะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วช่วงจังหวะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยปลอดโปร่งเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวัง อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะอะไรที่จะทำ ใหม่ๆหรืออะไรแล้วก็ลองชะลอก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าป้องกันความผิดพลาดเสียหายแล้วก็เดี๋ยวจะมาเครียดได้นะคะในช่วงจังหวะ หลังวันที่14ไปนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ <coughs> การเงินเนี่ยนะคะ ดาวการเงินคือดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็ไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะไปอยู่ในเรือนอริ แล้วจะเกิดการย้ายเนี่ยนะคะโคจรพักย้ายสู่ราศีธนูในวันที่12เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยนะคะถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะก็ต้องหลังวันที่12นะคะหลังวันที่12ไปก็จะเกิดความ ผ่อนคลายขึ้น แต่ถ้าถามว่ารายได้ดีไหม รายได้ก็ มีแล้วก็ใช้จ่ายออกไปมีแล้วก็ใช้จ่ายออกไปอาจจะเป็น ช่วงที่ เราเก็บเงินไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ในเรือนปุตตะก็จริงแต่ได้มาตรฐานเป็นประเนี่ยนะคะคือความไม่แน่นอน นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เก็บเงินได้ไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ ก็ต้องระวังนะคะก็ต้องระวังทีนี้ เรามาดูเรื่องการงาน การงานดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เช่นกันนะคะ อยู่ในเรือนอริ เสร็จแล้วก็เกิดการย้ายเหมือนกันนะคะ ย้ายไปสู่เรือนปุตตะ ทีนี้ อยู่ในเรือนปุตตะก็เป็นช่วงที่จังหวะการงานจะดีเพราะฉะนั้นหลังวันที่19ไปนะคะ งานอะไรที่ติดติดขัดขัดไม่เดินหน้าจะเริ่มเดินละค่ะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้เนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะก็เป็นอะไรที่โอเคแต่ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีเพราะมหาจักรเนี่ยคือเวลาจะสำเร็จหรือจะอะไรขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีการฝ่าฟันก่อนนะคะมีการฝ่าฟันมีการได้แก้ไขปัญหาก่อนแล้วเกิดความสำเร็จนะคะก็จะเกิดความสำเร็จก็ จะเป็นช่วงที่เราก็ต้อง ลองดูนะคะว่าอันไหนควรจะแก้ไขก่อนอันไหนปัญหาอันไหนที่เราควรชะลออะไรเงี้ย แล้วก็ ต้องระมัดระวังการ บริหารเงินได้ด้วยดาวศุกร์เกี่ยวกับการเงินแต่มันก็จะดีขึ้นนะคะในหลังวันที่19ไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะจัดการบริหารอย่างไรเกี่ยวกับการเงินของเราแล้วก็การงานนะคะ ทีนี้ เรามาดูกัน นะคะเรามาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไร คนราศีสิงห์เนี่ยความรักเนี่ยนะคะก็ เป็นจังหวะความรักที่ดีนะคะแล้วก็คนที่โสดเนี่ยหรือว่า คนที่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนเฉยๆมันยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ลงตัวทีเดียวก็เป็นจังหวะที่จะเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้นโดยเฉพาะหลังวันที่19ไปเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่อึดอัดแล้วนะคะก็จะเริ่ม เหมือนกับเข้าใจดีขึ้นด้วยจากทุกทีก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรหนักหน่วงนะคะแต่ว่าก็ยังแบบ ไม่เต็มที่นะคะแต่พอหลังวันที่19ไปก็เหมือนจะดีขึ้นทุกอย่างก็ไปได้สวยนะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ดีอยู่นะคะก็ถือว่าดียังถือว่าโชคดีนะคะคนราศีสิงห์เนื่องด้วยดาวพฤหัสเนี่ยนะคะก็เล็งอยู่นะคะเล็งรักก็อยู่ในเรือนปัตตานีแล้วดาวศุกร์เนี่ยที่อึดอัดกันเนี่ยนะคะก็จะย้ายวันที่19ไปเพราะฉะนั้น ดูแล้วโดยรวมเนี่ยนะคะความรักดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่ มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับว่าอะไรที่เกิดปัญหาอะไรที่ มีความขัดแย้งความไม่เข้าอกเข้าใจกันก็จะเริ่มคลี่คลายในช่วง หลังวันที่19ไปยิ่งจะดีขึ้นนะคะสำหรับความรักของคนลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะคะอันนี้ก็ เป็นการดูที่ว่าเรามองเห็นนะคะ ในภาพรวมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องไปดูในดวงของเราด้วยนะคะ ว่าในพื้นดวงของเราเนี่ยมีดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนเพราะว่าดาวที่อยู่ในตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยนะคะมันก็จะกระทบดาวจรเหล่านี้เข้าไปนะคะคุณก็ต้องไปอ่านความหมายที่มันกระทบกัน แล้วก็จะทำให้รับทราบถึง ความรู้ขึ้นมาได้อีกนะคะ สรุปแล้วก็คือช่วง หลังวันที่19ไปนะคะเหมือนจะ ชีวิตมันเหมือนจะขับเคลื่อนได้ดีนะคะแต่ส่วนว่าจะทำอะไรได้เกิดความสำเร็จไหมโดยที่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องความเขาเรียกว่าการเงินอะไรมากเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ต้อง ทำก่อนวันที่14นะคะก่อนวันที่14เพราะว่าถ้าวันที่14เนี่ยดาวอาทิตย์ตนุลักษ์ไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันเหมือนก็ทำอะไรก็เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเนี่ยนะคะอันนี้เน้นเรื่อง ดูเรื่อง เกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการงานเนี่ยมันจะดีจะคลี่คลายเนี่ยหลังวันที่19แต่ว่าดาวตนุลักษ์ดัน ย้ายไปแล้ว <laughs> ย้ายเข้าสู่เรือนอริมันอาจจะมีความขัดแย้งกันแต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมได้ค่ะเพราะว่าในเรือนอรินี่ก็เป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะคะเป็นเรือนเป็นอุดมเกณฑ์แต่ว่าคุณทำได้แต่คุณอาจจะมีความเครียดหน่อยแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าดาวตนุลักษ์ของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะคะมันก็เลยมีความเครียดหน่อยอาจจะไม่ได้มีความสบายอกสบายใจเท่าที่ควรนะคะแต่ถ้า คุณทำก่อนวันที่14เนี่ยความเคร่งเครียดของคุณอาจจะลดลงไปหน่อยเนี่ยนะคะเพราะตนุลักษ์มันอยู่ในเรือนปุตตะนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสำเร็จดูโดยรวมแล้วคนลัคนาราศีสิงห์เกิดความสำเร็จได้นะคะแน่นอนเพราะว่าดาวได้ตำแหน่งทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการฝ่าฟันอุปสรรคบ้างก่อนนะคะแล้วทุกอย่างถึงจะคลี่คลายแล้วก็ไปในทางที่ดีได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะคำทำนายเดือนมกราคม 2565 นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติในการดำรงชีวิต แล้วก็ให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดทุกท่านนะคะ อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะเป็นการสร้างกุศลที่ดีอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ